สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Trader and Gamer นะครับ หลังจากที่เราได้แนะนำกันไปแล้วทั้งหมด2คลาสนะครับก็คือคลาสอัศวินเร่ร่อนและคลาสนักรบนะครับวันนี้ก็มาถึงคลาสที่3กันแล้วนะนั่นก็คือคลาสฮีโร่ครับผมหรือชื่อภาษาไทยก็คือผู้กล้านะครับตัวคลาสนี้นะครับเริ่มต้นมาจะเริ่มที่เลเวล7นะครับส่วน status ก็จะมีพลังชีวิต14นะครับซึ่งถือว่าสูงพอสมควรครับรองจากอัศวินได้เลย แล้วก็มีค่าสภาพจิตใจอยู่ที่9ครับแล้วก็ต่อมาเป็นค่าความทนทาน ซึ่งถือว่าจัดว่าสูงนะครับ12เริ่มต้นมา12นี้ก็ใช้ได้แล้วครับต่อไปก็เป็นค่าความแข็งแกร่งนะครับ16ซึ่งน่าจะเป็นค่าที่สูงที่สุดของคลาสนี้นะครับและน่าจะเป็นคลาสที่มีค่าความแข็งแกร่งสูงสุดเลยนะครับสำหรับคลาสเริ่มต้นทั้งหมด ต่อไปก็เป็นความชำนาญที่9ครับผมความฉลาดที่7ความศรัทธา8แล้วก็ค่าพิศวง11ครับผมมาดูกันในส่วนของอุปกรณ์เริ่มต้นในหมวดของอาวุธนะครับเริ่มต้นมาจะมีขวานศึกมาให้แค่1เล่มนะครับแล้วก็มีโล่หนังใหญ่ให้แค่1ชิ้นครับมีแค่นี้ครับเริ่มต้นมาตัวโล่หนังใหญ่นะครับก็จะไม่สามารถกัน damage กายภาพได้ 100% เหมือนกับทางโล่ของนักรบนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะใช้ในช่วงต้นเกมนะครับจนกว่าเราจะหาโล่ใหม่มาใช้ได้มาดูกันในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันนะครับเริ่มต้นมาคราวนี้อุปกรณ์จะค่อนข้างอยู่ในระดับ ผมว่าค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นจะออกไปแนวแบบเกาะผ้าแล้วก็ บางส่วนนี่ เรียกว่าไงเหมือนไม่ใส่เสื้อผ้าครับอย่างตัวเกาะ ใส่แค่เกาะไหล่และจากสาเหตุที่โล่ต้นเกมที่เราได้มานะครับไม่สามารถกัน damage กายภาพได้ 100% บวกกับชุดป้องกันที่ค่อนข้าง ออกไปในทางแย่นะครับจึงทำให้คลาสนี้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราจำเป็นต้องใช้ skill พอสมควรนะครับในการเล่นคลาสนี้ครับเพราะว่าเราต้องคอยอ่าน moveset ของศัตรูเพื่อกลิ้งหลบในแต่ละครั้งบวกกับ ถ้าเราพลาดในการกลิ้งนะครับก็จะโดนโจมตีซึ่งชุดป้องกันของคลาสนี้เริ่มต้นมาก็จะรับ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะครับจึงไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่นะครับและเนื่องจากเริ่มต้นมานะครับตัวเกมให้อาวุธเรามาเพียงแค่ขวานชิ้นเดียวนะครับผมจึงแนะนำให้ผู้เล่นทุกคนนะครับถือเป็น2มือไปเลยครับเพื่อให้ได้ damage ที่สูงที่สุดนะครับในช่วงเริ่มเกมและสไตล์การเล่นในช่วงแรกครับจะเน้นไปทางการกลิ้งหลบแล้วก็ กระโดดโจมตีหนักใส่ศัตรูเป็นหลักนะครับเพื่อให้ได้พลังโจมตีสูงสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมมาดูกันในส่วนของ skill ของขวานนะครับ skill ที่ให้มาตอนแรกจะเป็น skill คลุ้มคลั่งนะครับซึ่งเราสามารถกด skill ได้3แบบนะก็คือการกด skill ค้างไว้ครับจะเป็นการเหวี่ยงขวานนะครับระหว่างนี้สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับไป ซึ่งนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ กด skill ค้างไว้แล้วบวกกับการโจมตีเบานะครับมาดูกันดีกว่า นี่ครับ อีกรอบนะครับผม นี่ครับผม ต่อไปเป็นการกด skill ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยโจมตีหนักนะครับ นี่ครับ อีกรอบครับผม ต่อไปเราจะมาลองใช้ skill กับศัตรูดูนะครับ จะเห็นได้ว่าพลังโจมตีของ skill ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับคลาสนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ แนะนำคลาส ที่ 3 นะครับ ก็คือคลาส ฮีโร่หรือว่าคลาสผู้กล้านั่นเองนะครับ ก็ หากผลงานถูกใจนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ